ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
มาเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะส่องอัปเดตแล้วก็ปั้นเจ้าตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดมาเนี่ยผมตกใจนิดนึงก็คือเหมือนตัวไอคอนน่ะ ไอคอนเหมือนเขาจะเปลี่ยนแล้วก็บางอย่างก็เปลี่ยนนะ อย่างตัวคำพูดที่คุกกี้พูดหน้าเกมเหมือนสีมัน <laughs> ปรับใหม่อ่ะ มันก็ยังขอเวลาปรับตัวก่อนนะครับ มาดูตรงประกาศกันว่ามีอะไรบ้าง ตัว preview เหมือนเดิม ดูภาพอัปเดตมีตัวรสก๋วยเตี๋ยวเส้นยักษ์นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับผมชื่อซะหิวเลย ผมเรียกน้องก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับผมขออนุญาตตัดคำว่าเส้นยักษ์ออกนะครับ ไม่ไหว ชื่อเนี่ยสองพยางค์ก็เกินพอนะครับ แล้วก็ skin ตัวใหม่สรุปเป็น super epic เนาะตอนแรกในคลิปทีมงานเนี่ยซับไทยเขาใช้ว่า epic แต่ของเวอร์ชันฝรั่งเนี่ยเขาใช้ super epic แล้วก็มีคนคอมเมนต์พี่ โอ้โห มี cutscene ขนาดนี้มันต้อง super epic Super epic จริงๆว่ะไอ้ตรงนี้ผมก็ลืมไปขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนแรกไอ้คลิปนั้นผมนึกว่าไอ้สมบัติอะไรต้นมะพร้าวมันของใหม่ ปรากฏว่าอ้าวของเก่านะครับ ลืมนะครับ โอเค team fight อัปเดตคิมมารีไม่มีอะไร ดูในส่วนประกาศคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็กิจกรรมการกลับมาของมังกร Survival แล้วก็ skin ก๋วยเตี๋ยวเส้นยักษ์นะครับ skin เยลลี่ กระปุกออมสินบาบาบา แล้วก็มี Oven Pass มีการเปลี่ยนเหรอ โอ้ย อัปเดตกิจกรรมคู่หูนะครับมีเห็นมีในคุกกี้หน่วยรบพิเศษอะนะครับ น้องทหารเอ้ย นี่ไดโดดอกไม้น้ำเพิ่มพลังชีวิต 2 หน่วย เพื่อ ลดคะแนนเยลลี่ดอกไม้น้ำเพิ่มคะแนนเยลลี่ดอกไม้น้ำสีต่างๆ เปลี่ยนสมบัติที่อยู่ในคู่ผสมจากลูกโป่งเป็นจอกนะครับ patch นี้ buff ตัวเดียวก็คือไดโนดอกมันมีแค่ skin มันมี skin ตัวเดียวอะนะครับรอบนี้ skin ไม่เยอะแหมควรจะอย่างนั้นแหละโอ้ย patch ที่แล้วมันเล่นซะหนักเลยนะ <laughs> นี่แล้วก็ดอก challenge ดอกไม้น้ำ ปรับลดระดับความยากของ map ยากโอ้โห ดีไหมเนี่ย คือ map ยากผมเล่นทันนะ แบบเดิมอ่ะมีคลิปที่อัดแต่ไม่ได้ลงด้วย ยากจริง ยากจริงนะครับ ปรับมาใหม่ก็ดีหน่อยคนที่เล่นใหม่จะได้เอ้ยเล่นได้อะไรเงี้ยนะครับ ไอ้พวกนี้ไว้ก่อนนะ ฟึบ ส่วนของกิจกรรมล่ะ มีอันนี้เหมือนเป็น mission Breakout mission คุกกี้ปริศนานี่เหมือนเดิม ต้องมีคุกกี้เพื่อทำ mission ให้สำเร็จ ใช่ แล้วผมปลดได้เลยไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามา แล้วตรงโหมดอ่ะเนี่ย ตรงนี้น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับผมตัวหน้าตาโหมด ไหนดู Breakout สุ่มในซีซั่นใหม่เนี่ยนะครับ เอาแสงจันทร์ยังไม่มาเหรอ เอาผมเข้าใจผิดเหรอเนี่ย แสดงว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันอยู่ 16 วันเองเนี่ย อยู่แป๊บเดียว อ้าวอยู่แป๊บเดียวเหรอเนี่ยนะครับ เฮ้ออ๋อแสดงว่าไอเมืองผู้วิเศษน่าจะอัปเดตหน้าละมั้ง อัปเดตนี้ยังไม่โอ้ตกใจ ตอนแรกผมดูคลิปทีมงานผมก็เข้าใจว่าเมืองผู้วิเศษจะมาในอัปเดตวันนี้นะ แบบนั้นตอนที่อัดคลิปนี้อยู่สรุปเป็นแม่มดแต่มันอยู่สั้นจริงๆนะ 16 วันอ่ะ ปกติ Breakout สุ่มมันอยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนอ่ะ ที่ผมจำได้ตลอดอ่ะ รอบนี้เหมือนเอามาคั่นเวลา นี่ไงมี buff ประจำซีซั่นนะครับ เพิ่มคะแนนตามเหรียญที่มีสูงสุด 30%คุ้นๆมาก อันนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนเหรียญ500 เหรียญเป็น โอ้โห โอ้น่าสนใจ อันนี้ buff ปกตินะครับ อันนี้คือ buff legend buff epic อะไรปกติ ไม่มีอะไรแปลกนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ยิงพลุเหรียญสายรุ้งด้วยอัตรา 7%อันนี้ของใหม่นี่ผมไม่เคยเห็นเลยว่ะ อาจจะเคยมีแต่ซีซั่นที่แล้วไม่มีแน่นะครับ อันนี้ของใหม่ซีซั่นนี้นะครับผม เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด 1,600 คะแนนทุกครั้ง อันนี้เป็นเยลลี่ stack เยลลี่ปกติมีแต่ stack เยลลี่หมี อันนี้ stack เยลลี่ทุกชนิดนะครับผม แปลกดีเว้ย ไอ้พวกนี้ก็นี่อันนี้ว่าพวกนี้น่าสนใจนะครับ โบนัสซีซั่นน่ะ ไอ้พวกนี้คือตัวที่ชุบ100ใช่ไหม โอ้รอบนี้มีระดับแรงมาแล้วนะครับผม แล้วก็กิจกรรมซีซั่นอันนี้ยังไม่ได้เล่นยังดูไม่ได้แต่ปั๊บโอ้ย เพิ่มสี่เหรียญเมื่อเก็บเยลลี่ ก็เหมือนจะดูเป็นเน้นทางเหรียญเลยเนาะ Breakout สุ่มแบบว่ารอบนี้ไม่ใช่แบบว่าไปออที่10ไม้แล้วเนาะไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมยังจำได้เลยไอ้กิจกรรมไอ้ common อะแล้ว Open Pass มันอะไรเปลี่ยนทำไมมันเปลี่ยนรูปอย่างเงี้ย อันนี้ไดโนดอกไม้น้ำนี่อย่าลืมมาแลกกันนะ ผมขาดนิดเดียวเดี๋ยวแลกแน่นะครับ แล้วก็นี่ Open Pass มาดูตรงนี้ อ๋อ ของมันเปลี่ยนเปล่าวะ ผมไม่มั่นใจว่าของมันเปลี่ยนไหมแต่ก็ดูคุ้มนะ อ๋อโอเคนะครับ เหมือนมันจะมีการปรับราคาปรับของและปรับราคานะ เพราะว่าผมจะได้ Open Pass มันน่าประมาณตึกที่เมื่อก่อนเคยเติมประมาณ170 180มั้งราคาในเกม ตอนนี้มันเป็น250แล้วก็ เหมือนของจะเพิ่มขึ้นนะ เมื่อก่อนของมันกระลงกงกยมากเลยอะ <laughs> แบบว่าเมื่อก่อนมันมีช่วงที่มันดี แล้วพอมันของมันหาง่ายขึ้นอะ กลายเป็นว่าของเท่าเดิมมันดูไม่คุ้มเท่าเดิมขนาดนั้น แต่นั่นคือปรับใหม่ยกโฉมเลยนะครับ อันนี้โบนัส login อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ๋อผมโอ้โห ดาวนี่มันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ ผมจะยอมใช้เพชรละกันจริงๆมันปลดไม่ยากนะครับ แต่เพื่อความไม่เสียเวลาผมจะยอมใช้เพชรไปก่อนนะครับ เพราะว่านี่ไงเขาปรับตัวระบบดาวลูกกวาดใหม่ด้วย มันก็เลยเป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับ มันต้องไปเล่นหีบทองเพื่อเอาเนาะไม่ก็พวก challenge อะไรพวกนั้นนะครับ มาปลดมาแล้ว แล้วตู้สุ่ม skin ล่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยดีกว่านะครับ มีตู้สมบัติใหม่นะครับ ตู้สุ่ม skin มีน้องก๋วยเตี๋ยวตู้เดียวนะครับผมแลกได้เลยนะเหมือนแลกได้ทุกอันแต่ก็สุ่มทุกอันนะเดี๋ยวตู้นี้ผมอาจจะดูก่อนนะ แล้วก็ skin เยลลี่นะครับมาทำคุกกี้ต่อนะครับ แล้วหน้าคุกกี้ของฉันนี่ผมต้องกดตอนไหนวะตอนนี้นี่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันเปลี่ยนหน้าโชว์อะไรสักอย่างนี่คือตรงนี้เหรอ โอ้ยเอาตรงนี้ก็เปลี่ยนนะเนี่ย นี่ผมยังไม่ได้เอามา จัดเลยอะครับแล้วถ้าไปดูของคนอื่นได้ไหม มี list ดูสักคนหนึ่งอะ ใครไม่รู้ไหนดูหน่อยดิ อ๋อเนี่ยเป็นหน้าอย่างนี้เหมือนกันเลยนะเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่ปรับได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปปรับเนาะ โอเค ร้านค้านี่คือร้านค้าแพ็ค อันนี้ทั่วๆไปนะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนเดิมนะแผ่นนี้มันแค่ epic อะมันเลยไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว ปั้นคุกกี้ต่อนะครับมาเอาน้องก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยว combo กับอะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยว combo กับสมบัติอันนี้นะครับซึ่งมันมาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เพิ่งมา patch นี้นะย้ำผมบอกตัวเอง <laughs> บอกตัวเองด้วยว่าเฮ้ยซันนี่เมากาวแล้วนะครับเมากาวแล้วลืมแล้วนี่มาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วมาอัพก่อนนับก่อน แล้วไดโนดอกไม้น้ำนี่มัน combo กับแอปเปิลอยู่ไหมเนี่ยหรือว่ามันไม่ละอ๋อตัดไปเลย นะครับ มาอัพก่อนอัพก่อน ใช้ความสามารถทุกๆ 27.2 เยลลี่ผล 5 สี มันก็จะเป็นการเพิ่มเจ้าตัวเยลลี่ผล 5 สี อะไรสักอย่างหนึ่งของมันเนี่ยแหละนะครับ ชึบชึบ ไปครับ level up ไหม ยังไม่ up นะครับเดี๋ยวไป candy เดี๋ยวผมลืม candy เดี๋ยวขออนุญาตกดผงสดมาเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ 275 181 275อ๋อเนี่ยเลขบรรทัด2บรรทัด4มัน sync กันนะครับ แต่เวลาอัพทีมันก็ขึ้นทั้ง3บรรทัดนะ2 3 4นะครับ ให้ 6.8 อย่างเหมือนเดิม ต่อไปสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง potion ผมไม่ค่อยมีนะครับ ใช่อันนี้คือ9ไดโนเสาร์ก็คือเป็นการเพิ่มแต้มสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลยนะ ไม่เกี่ยวกับพลังชีวิตอะไรนะครับ แต่รอบนี้เลเวลยังไม่อัพว่ะ ปกตินี่อัพแล้วมั้งนะครับ นี่ 6361 แล้วนะครับ อันนี้คือใช้เพชรส่วนแล้วเพราะว่า potion ผมหมดนะครับ ไม่เท่าไหร่นิดหน่อย ปั้นคุกกี้มันใช้ <laughs> เดี๋ยวนี้มัน epic มันใช้ของไม่ค่อยเยอะอ่ะ นิดเดียวเองนะครับ มี skin ด้วยเหรอ อ๋อ แต่ skin ผมไม่เห็นในคลิปทีมงานอ่ะ มันเหมือนมีหมวกเพิ่มบ้างแล้วก็ไอ้ดอกไม้ที่อยู่บนหัวมันเปลี่ยนสีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปอัปเดตในรอบนี้นะครับ อัปเดตนี้ก็มันเป็น patch ต่อเนื่องที่มาจาก patch ตัวดราก้อนสับปะรดแล้วก็ดราก้อนแก้วมังกรก็เลยดูจะไม่ได้มีอะไรใหม่มากโอ้ยอันนี้มา ไหนเปิดหีบทองลองเปิดเล่นๆดูสักหน่อยดิดาวลูกกวาดจะเป็นไงวะ นี่ไงนะครับ นี่เห็นไหมอ๋อมันมาซ้อนในนี้เลยนะครับ แล้วกดข้ามได้ใช่ไหมเนาะ นี่ กดข้ามแอนิเมชันได้เนาะเออ รอบหน้าข้ามแล้วนะเปิดให้หมดเลย ปั๊บ นี่เอามาข้ามไปเลยดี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 ประหยัดเวลาหน่อย แล้ว Oven Pass Oven Pass เนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนการนับเป็น หีบทองนะ ปกติ Oven Pass มันจะนับตามแต้มอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี่คือเขาเปลี่ยนเป็น นับตามหีบทองเลย แล้วก็ 12 วันนะครับผม อันนี้รับรางวัลชดเชยเหรอ <laughs> เอามาปลอบใจ เอามาปลอบใจ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปในอัปเดตรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ